นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรมได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏอยู่โดยพระมหากรุณาธิคุณ พระวิสุทธิคุณ พระมหาปัญญาธิคุณเป็นต้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงกล้าวยาดิสังวปเตพีชัง ตาดิสังลปเตพลัง กัลยาณกาลีกัลยาณัง ปาปกาลีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชชนิดใดย่อมได้รับผลชนิดนั้น บุคคลทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี คนทำกรรมชั่ว ย่อมได้รับผลชั่ว สุขรานิอาสาธุนี อัตโนอหิตานิจา ยังเวหิตัญจาสาทุนจา ตังเวปารามาดุการัง กรรมไม่ดีและไม่เป็นประโยชน์แก่ตน คนทำกันง่าย ส่วนกรรมดีเป็นประโยชน์แก่ตนด้วย ทั้งดีด้วย กรรมนั้นแลทำได้ยากอย่างยิ่ง อัตโนวกตังปาปัง อัตนาสังกิริสติ อัตนาอักตังปาปัง อัตนาวาวิสุทธติ สุทธิอสุทธิปัจจตัง นานโยอัญญังวิโสทะเย สุทธิสุทธิสุทธิอสุทธิปัจจตัง นานโยอัญญังวิโสทะเย บาปที่บุคคลใดทำด้วยตนเอง ผู้นั้นย่อมเศร้าหมอง ด้วยตนเอง บาปที่บุคคลใดไม่ทำด้วยตนเอง ผู้นั้นย่อมบริสุทธิ์ด้วยตนเองแล ความบริสุทธิ์ความไม่บริสุทธิ์เป็นของเฉพาะตน คนอื่น จะพึงทำคนอื่นให้บริสุทธิ์ไม่ได้ นาชัจจาวาสโลโหติ นาชัจจาโหติพรามโน กามุนาวาสโลโหติ กามุนาโหติพรามโน คนจะเลวเลวไซใช่เพราะชาติ จะสามารถดีไซใช่ชาติทรง แต่คนชั่วเพราะกรรมที่ทำลง และข้าคงดีล้ำเพราะทำเอง ณ บัดนี้จะได้นำ จูฬกัมมวิภังคสูตร ในคัมภีร์มัชฌิมนิกายอุปริปันธาตมาแสดง มีเนื้อหาสาระว่าข้าพเจ้าคือพระอานนท์เถระได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระมีพระเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถีสมัยนั้นแลสุภมานพ โตไทยบุตร เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่างที่ประทับแล้วได้ทักทายปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการทักทายปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วได้นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง สุภมานพ สุภมานพโตเทยบุตรพอนั่งเรียบร้อยแล้วได้ทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้ว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอแลเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์ ปรากฏความเลวและความประณีต มนุษย์ทั้งหลายย่อมปรากฏมีอายุสั้น มีอายุยืน มีโรคมาก มีโรคน้อย มีผิวพรรณทราม มีผิวพรรณงาม มีศักดาน้อย มีศักดามาก มีโภคะน้อย มีโภคะมาก เกิดในสกุลต่ำ เกิดในสกุลสูง ไม่มีปัญญา มีปัญญา ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ อะไรหนอแรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดเป็นมนุษย์ ปรากฏความเลวและความประณีต ความแตกต่างในหมู่มนุษย์ ก็ มีชัดเจนดังที่สุภมานพเขาทูลถามนี่แหละ พระวิภาคเจ้าตรัสว่ามานพ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีต อ่านี่เป็นเรื่อง สำคัญนะ หัวข้อธรรมบทนี้ มีประมาณ หกอย่างนะ เรื่องของกรรม สามารถจำแนกออกไปได้เป็นหกอย่างอย่างนี้ นี่เป็นหัวข้อ ซึ่ง เป็นเรื่องยากสำหรับผู้มีปัญญาน้อยที่จะ ฟังแค่นี้แล้วจะเข้าใจ สุภมานพจึงถามว่า ข้าพระองค์ไม่ทราบเนื้อความโดยพิสดารคือโดยละเอียดของอุเทศก็คือหัวข้อธรรมที่พระโคดมผู้เจริญตรัสโดยย่อ มิได้จำแนกเนื้อความโดยพิสดารคือโดยละเอียดนี้ได้ ขอพระโคดมผู้เจริญได้โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ โดยประการที่ข้าพระองค์จะพึงทราบเนื้อความแห่งอุเทศคือหัวข้อธรรมนี้โดยพิสดารคือโดยละเอียดได้เถิด อันนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ กำลาบ หรือข่ม ความถือตัวความทะนงตัวความเย่อหยิ่งความอวดดีของมานพ สุภมานพนี้ก่อนซึ่งก็มีอยู่ทุกคนเราคิดว่าเราแน่แต่จริงๆว่าเราน่ะแย่นะเราไม่รู้หรอกว่าไอ้แน่น่ะ มันเป็น แน่ด้วยมานะความยิ่งทะนงในว่า ตัวเรานี่รู้ไปหมดกูรู้ไปหมดนะยกเว้นตัวกูตัวกูที่ไม่รู้ว่าตัวกูนี่แหละคือตัวไม่รู้คือตัวอวิชชาโมหะที่เราไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นจึงต้องข่มซะก่อน พระผู้มีพระเจ้าตรัสว่ามานพ ถ้าอย่างนั้นท่านจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว สุภมานพโตเทยบุตรทูลรับพระผู้มีพระเจ้าว่าขอรับพระเจ้าข้า พระผู้มีพระเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่ามานพ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเป็นผู้มัก ทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหาร ไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิต เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติวินิบาตนรก เพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เกิดณที่ใดๆในภายหลัง จะเป็นคนมีอายุสั้น มานพ ข้อที่บุคคลเป็นผู้มักทำชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง เป็นคนเหี้ยมโหด มีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหาร ไม่เอ็นดูคือไม่กรุณาในเหล่าสัตว์มีชีวิต นี้เป็นปฏิปทาก็คือกรรม หรือการกระทำหรือการประพฤติ เป็นไปเพื่อมีอายุสั้น